สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยวัดความยาว หน่วยวัดความยาวต่างๆ จะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ติดตามได้ในสนุกคิดคณิตศาสตร์ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงกิจกรรมดีๆเหล่านั้น ลองตอบครูซิว่า หน่วยของการวัดความยาว ที่เราเรียนไปแล้วมันมีอะไรบ้างครับ
มิลลิเมตรเซนติเมตร
มิลลิเมตร
เมตรกิโลเมตรวา
โอ้โหเยี่ยมมากเลย นะครับทีนี้หน่วยวัดความยาวมันก็ต้องมีเครื่องมือวัดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เครื่องมือวัดอันนี้ เรียกว่าอะไรครับ
ไม้
ไม้เมตรไม้เมตร1เมตร มีความยาวเท่าไหร่ครับ
100 เซนติเมตร
1เมตร ยาวเท่ากับ100เซนติเมตร เมตร กับเซนติเมตร คิดว่าหน่วยไหนเป็นหน่วยใหญ่
เมตร
เมตรเป็นหน่วยใหญ่ เมตรเป็นหน่วยใหญ่แล้วหน่วยย่อย
เป็นหน่วยย่อย
เซนติเมตรเป็นหน่วยย่อย แล้วหน่วยที่ย่อยของเซนติเมตรมีไหมครับ
มิลลิเมตร
มิลลิเมตรใช่ไหมครับ เด็กๆดูซิไม้บรรทัดของเด็กๆมีใช่ไหมลองเอามาดูซิ เห็นหน่วยย่อยไหมเซนติเมตรมีไหมครับ มีทุกเซนติเมตรเลยทุกช่วงเลยเห็นไหมครับระหว่าง เป็นหน่วยย่อยๆของเซนติเมตรอีกทีหนึ่ง นะ แล้วหน่วยที่มันใหญ่กว่า เมตรมันมีอีกไหม
กิโลเมตร
กิโลเมตร อะไรอีก วา จำกันได้ไหมว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร อ้าวเดี๋ยวเรามาลองดูซิแล้วเดี๋ยวคนที่ได้ในสิ่งที่เท่ากันต้องมาติดเป็นคู่เลยนะ ติดกันเท่ากันแล้วทีนี้ครูจะเรียงแล้วทีนี้นะครับจะเรียงแล้วนะถ้าครูเอานี่1เซนติเมตร ก็ต้องคู่กับ
1 มิลลิเมตร 10 มิลลิเม
นะ
ตร
1เซนติเมตรจะเท่ากับ
10 มิลลิเมตร
10 มิลลิเมตร1เมตร เท่ากับ
100 เซนติเมตร
100เซนติเมตร แล้ว1กิโลเมตร
1,000 เมตร
เท่ากับ 1,000 เมตร แล้วหน่วยของ ไทยคือ
วา
วาจะเท่ากับ
2 เมตร
2 เมตรเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กัน เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูซิ ว่า ในทั้งหมดนี้ตอนนี้นะครับครูเอานี้ออกนะ เอาออกแล้ว ที่เหลืออยู่นี่นะครับมันเป็นอยู่ในระบบเมตริก นะครับหน่วยนี้ ทีนี้ หน่วยไหนครับเป็นหน่วยที่ใหญ่ที่สุด
กิโลเมตร
หน่วยกิโลเมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ และ ลองลงไป
เมตร
เมตรลองลงไปอีก
เซนติเม
เซนติเมตรนะครับถ้าครูสลับเอาหน่วยย่อยขึ้นก่อนได้ไหม
ตร
เอาหน่วยย่อยมาไว้นี้มันยังเท่ากันไหม สลับที่เอาหน่วยย่อยขึ้นก่อน แบบนี้ เท่ากันไหมครับ
เท่ากันค่ะ
เพราะฉะนั้นมันสัมพันธ์กันไปกลับได้ เห็นไหมครับมันสลับกันได้อันนี้หน่วยย่อยเป็นหน่วย ใหญ่เห็นไหมครับหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่อันนี้หน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่เมื่อกี้ตอนแรกเราเรียงหน่วย
ใหญ่เป็นหน่วย
หน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยเพราะว่าทั้งหมดนี้มันอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นหน่วยใหญ่มาเป็นหน่วยย่อยตอนนี้รู้จักหน่วยใหญ่กับหน่วยย่อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะมาเล่นเกมกัน เกมที่จะขึ้นมาจะเป็นหน่วยใหญ่หรือหน่วยย่อยไม่รู้ เราความสัมพันธ์เราอยู่ตรงนี้เห็นไหม แต่เดี๋ยวเกมที่ขึ้นมาลองมาดูซิ ว่ามันจะเป็นหน่วยใหญ่หรือหน่วยย่อย เอาละนะเราจะมาโจทย์ข้อแรกข้อ1 12เซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร
120
120คิดยังไงครับไหน120ตอบเร็วมากเลย
12 คูณ 10
12คูณ10ใช่ไหมครับเท่ากับ120นั่นก็คือ12เซนติเมตรเท่ากับ 120มิลลิเมตร
20
ตอบสิ11 เมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร
1,100 เซนติเมตร
1,100
เซนติเมตร
เซนติเมตรคิดยังไงครับ
11 คูณ 100
ตามความหมายการคูณเลย11คูณ100 11คูณ100ได้เท่ากับ
1,100
1,100 นั่นก็คือ11 เมตรเท่ากับ 1,100 เซนติเมตร ตอบถูกไปกี่ข้อแล้ว
2
ข้อ 3 6 กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตร
6,000 เมตร
โอ้โหเก่งมากเลยเท่ากับ 6,000 เมตรคิดยังไงครับ
6 คูณ 1,000
6 คูณ 1,000 เท่ากับ 6,000 หน่วยเป็นอะไร เมตรนั่นก็คือ6 กิโลเมตรเท่ากับ 6,000 เมตร ข้อต่อไป ข้อ 4 10 กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรครับ
10,000 เมตร
เยี่ยมมากเลยถูกหรือเปล่าเนี่ย คิดยังไงครับ
10 คูณ 10,000
คูณ 1,000
10 คูณ 1,000 1,000 มาจากไหนเนี่ย
มาจากเพราะว่า1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร
เยี่ยม10 คูณ 1,000 ได้
10,000
10,000 นะครับนั่นก็คือ10 กิโลเมตรเท่ากับ 10,000 เมตร ข้อ 5 20 วาเท่ากับกี่เมตร
40 เมตร
โอ้โหนี่คุณแน่มากๆเลยตอบก่อนเพื่อนเลยเท่าไหร่ครับ
40 เมตร
คิดยังไงได้40
20 คูณ 2
20 คูณ 2 2มาจากไหนอ่ะ
มาจาก 1 วาเท่ากับ2
1 วาเท่ากับ2 เมตรนะครับก็เป็น20 คูณ2ไหมครับเท่ากับ40นั่นก็คือ20 วาเท่ากับ40 เมตร สังเกตไหมว่าที่เราทำมาเมื่อกี้เนี่ย
เป็นวิธีคูณหมดเลย
มันเป็นวิธีคูณหมดเลยใช่ไหมครับงั้นถ้าเราจะเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อย สังเกตจากโจทย์เมื่อกี้นี้มันเป็นไงเนี่ยหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยหมดเลยเห็นไหมครับ
เป็นการคูณ
เห็นไหมครับเราก็จะใช้
การคูณ
การคูณเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักแล้วว่าหน่วยใหญ่กับหน่วยย่อยถ้าเราจะแปลงจากหน่วยใหญ่หรือจะเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อยเราจะใช้ การคูณนะครับใช้วิธีคูณในการหาคำตอบต่อไป ครูมีโจทย์อีกแบบหนึ่ง นะครับเรามาดู1นะข้อ 1 40 มิลลิเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร
4 เซนติเมตร
โอ้โหเก่งมากเลยคิดได้ยังไง4 เซนติเมตร
40 หาร 10
40 หารด้วย
10 มิลลิเมตร
เวลาหารเราบอกหารด้วยนะ
หาร
40 หารด้วย 10 แล้ว10มันมาจากไหนล่ะครับ
1 เซนติเมตรเท่ากับ10 มิลลิเมตร
เยี่ยมมาก1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรนะครับ อ้าว40หารด้วย10ได้
4
4นะครับนั่นก็คือ40มิลลิเมตรเท่ากับ4เซนติเมตรโจทย์ข้อต่อไป600เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรครับ
6 เมตร
เก่งจังเลยครับ6เมตร ทราบได้ยังไงว่าเป็น6เมตรคิดยังไงครับ
600หาร
หารด้วย
100
600หารด้วย100 100มาจากไหนครับ
1 เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร
1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรเพราะนั้น โจทย์ข้อนี้เราก็ใช้การหารใช่ไหมครับ600หารด้วย100ได้
6
6นะครับก็ สรุปว่านั่นคือ600เซนติเมตรเท่ากับ6เมตรทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ ข้อ3 5,000 เมตรเท่ากับกี่กิโลเมตร
5 กิโลเมตร
คิดยังไงครับ
เอา5,000หารด้วย1,000
5,000หารด้วย 1,000 1,000มาจากไหนครับ
1 กิโลเมตรเท่ากับ
1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรก็นำ 1,000 ไป หารนะครับ 5,000 หารด้วย 1,000 ได้เท่าไหร่ครับ5หน่วยเป็นอะไร
กิโล
กิโลเมตรนั่นก็คือ 5,000 เมตรเท่ากับ5 กิโลเมตร ข้อต่อไป 13,000 เมตรเท่ากับกี่กิโลเมตร
13 กิโลเมตร
13 กิโลเมตรคิดยังไงครับ
13,000
หารด้วย
1,000
ก็หารด้วย 1,000 นะครับ 1,000 ก็มาจาก
1 กิโลเมตรเท่ากับ
1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร 13,000 หารด้วย 1,000 ได้เท่าไหร่ครับ 13 กิโลเมตร 13,000 เมตรก็จะเท่ากับ 13 กิโลเมตร 20 เมตรเท่ากับกี่วาครับ1 วามี 2 เมตร และ10 วานี่พอบอก1 วาเท่ากับ 2 เมตรคิดออกแล้ว นะ คิดไงครับฮะอะไรครับ20ฮะ 20หารด้วย2 20หารด้วย2ได้เท่าไหร่ครับ
10
10หน่วยเป็นอะไรครับ
วา
หน่วยเป็นวา นั่นก็คือ20เมตรเท่ากับ10วา เมื่อกี้นี้ จากหน่วย ใหญ่เป็นหน่วยย่อยเราใช้วิธีการใดครับ คูณนะในการหาคำตอบ แล้วจากหน่วยนี่หน่วยใหญ่หรือหน่วยย่อย หน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ ใช้วิธีอะไรครับ ใช้วิธีหารนั้นการเปลี่ยนหน่วยความยาวจากหน่วยย่อย เป็นหน่วยใหญ่เราอาจใช้วิธีหารนะครับในการหาคำตอบ เมื่อกี้นี่โจทย์มันง่ายหรือยากครับ ลองยากขึ้นไหม5เซนติเมตร4มิลลิเมตรจะเท่ากับกี่มิลลิเมตร จะคิดยังไงล่ะ
5เซนติเมตร54มิลลิเมตรครับ
54มิลลิเมตรโอ้โหคิดยังไงครับ อันนี้นี่หน่วยใหญ่หรือหน่วยย่อย5เซนติเมตรไปเป็นมิลลิเมตร5นี่หน่วยใหญ่นี่ หน่วยใหญ่คิดยังไงครับ คูณด้วยอะไรครับ
คูณด้วย10ครับ
คูณด้วย10อ้าวแล้ว
เอาไปบวกกับ4
เอาไปบวกกับ4โอ้โหเยี่ยมจริงๆครับนะวิธีคิดก็คือ เห็นไหม5คูณ10แล้วก็ไปบวกกับ4ก็จะเท่ากับ54หน่วยเป็นอะไรคราวนี้ มิลลิเมตรนะนั่นก็คือ5เซนติเมตร4มิลลิเมตรก็เท่ากับ54มิลลิเมตร4เมตร35เซนติเมตรจะเท่ากับกี่เซนติเมตร
135
ทำไมมันเป็น100
400
400นะครับคิดยังไงครับ
4ไปคูณ100
4คูณ100
บวก35
แล้วก็บวก35นะครับ4คูณ100นะเนื่องจากเครื่องหมายต่างกันเราก็ใส่วงเล็บ นะครับแล้วก็บวก35ได้เท่าไหร่นะครับ
435
435นะครับหน่วยเป็นอะไรคราวนี้ เป็นเซนติเมตรนั่นก็คือ4เมตร35เซนติเมตรเท่ากับ435เซนติเมตร คราวนี้2กิโลเมตร250เมตรเท่ากับกี่เมตร
2,250 เมตร
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะครับคิดยังไงครับ
2คูณ 1,000 บวก250
1,000 มันมาจากไหนล่ะ
1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000
1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรนะครับจะเห็นว่าหน่วยใหญ่ มาเป็นหน่วยย่อยเราก็ใช้วิธีคูณไหมครับแล้วก็บวกอีก250 เมตร เท่ากับ
2,200
2,250 นั่นก็คือ2กิโลเมตร250 เมตรเท่ากับ 2,250 เมตร 5,745 เมตรเท่ากับกี่กิโลเมตรกี่เมตร
5 กิโลเมตร
5 กิโลเมตร
745 เมตร
โอ้โห คิดยังไงครับ 5,745 หาร
ด้วย
หารด้วย 1,000 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ
5
5 เศษ
745
5 เศษ 745 5 ตัวหน้านี้คือ
กิโล
กิโลเมตร 745 คือ
เมตร
โอ้เก่งมากเลยครับนั่นก็คือ 5,745 เมตรเท่ากับ5 กิโลเมตร
745 เมตร
ขออีกสักข้อได้ไหม ได้แน่ใจ16 เมตรเท่ากับกี่วา
8 วา
8 วาคิดไงครับ เอามาคูณหรือหาร เอามาคูณหรือหารอันนี้หน่วย นี่หน่วยเอามาหารอันนี้เป็นหน่วยย่อย นะ วาเป็นหน่วยใหญ่ หารด้วย2เพื่อนตอบว่าหารด้วย2นะครับ16หารด้วย2ได้ 8นะครับดังนั้นก็สรุปว่านั่นก็คือ16 เมตรเท่ากับ8 วา เก่งมากเลยเอาละคราวนี้ เรามาทำกิจกรรมร่วมกันกินนี้เด็กๆตอบใช่ไหม เอาละเดี๋ยวครูจะแจกบัตรให้ แจกบัตรให้แล้ว เราลองมาจับคู่สิ ว่า คู่ไหนที่มันจะคู่กัน ตอนนี้ไหนลองลุกขึ้นไปหาคู่ของตัวเองที่มันเท่ากันสิ เดินหาซิใครที่ได้เอามาติดเลย เจอแล้วมาติดเลยครับมาติดบนกระดานนี้เลยคู่กันเลย โอ้โหไวมากเลยแป๊บเดียวเองได้แล้ว ได้แล้ว อ้าว ตอนนี้จะเห็นว่าบางคนก็ เท่ากันจริงหรือเปล่า64มิลลิเมตรเท่ากับ6เซนติเมตร4มิลลิเมตรถูกไหม
ถูก
ถูก4กิโลเมตร500เมตรกับ 4,500 เมตรถูกต้องไหมครับ
ถูก
ถูกต้อง11เมตรกับ5วา1เมตร
ถูกค่ะ
ถูก8เมตร85เซนติเมตรอันนี้885เซนติเมตร
ถูกค่ะ
ถูกตอนนี้จะเรียง หน่วยใหญ่ ไว้ทางซ้าย หน่วยย่อยไว้ทางขวา นะครับอ้าวไหน หน่วยใหญ่กับหน่วยย่อยจำได้ไหม ใครสามารถออกมาจับได้หนึ่งคู่ ว่าระหว่างอันเนี้ยอันไหนหน่วยใหญ่อันไหนหน่วยย่อยเนี่ย นี่หน่วยใหญ่หรือหน่วยย่อย
หน่วยย่อย
หน่วยย่อยถ้าเรียงหน่วยใหญ่ก่อน เป็นไงครับ ก็สลับที่กัน อย่างนี้ หน่วยใหญ่หน่วยย่อย นี่เป็นตัวอย่าง คู่ต่อไป เอาละจะจับฉลากออกมาแล้ว ใครจะเป็นคนออกมาครูหยิบมาหมดแล้ว3คน เพราะเหลืออยู่3คู่ คนแรก กัน มาเลือกสักคู่หนึ่งสิหน่วยใหญ่กับหน่วยย่อยเอาไปเรียงให้ถูกนะหน่วยใหญ่อยู่ทางฝั่งซ้ายหน่วยย่อยอยู่ทางฝั่งขวานะ หน่วยใหญ่อยู่ฝั่งซ้ายหน่วยย่อยอยู่ฝั่งขวา อ้าว ถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้องเก็บตบมือให้กันหน่อยครับอ้าวคนต่อไป เต้ มาจับหนึ่งคู่เดี๋ยวคนที่คู่ที่เหลือก็เตรียมตัวไว้นะไม่รู้ใครเอาเต้มาเร็ว ถูกต้องไหมครับ
ถูก
ถูกต้องอ้าวคนต่อไปคนสุดท้าย พี่ ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้องนะครับถ้าเราจะเรียงหน่วย ย่อยเป็นหน่วยใหญ่เราก็สลับที่ได้ นะสลับที่อย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ดังนั้น จะ สัมพันธ์กันซ้ายขวาสลับที่กันได้หมด ตอนนี้ จบไปแล้วกิจกรรมต่างๆเมื่อกี้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกมากเลยทีนี้ ก่อนที่จะจบไปนะก่อนที่จะกลับบ้าน เด็กๆครับความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย นะมันมีระบบเมตริกด้วยแล้วก็มีความสัมพันธ์ของหน่วยไทยด้วย นะครับทีนี้ความสัมพันธ์ของหน่วยในระบบเมตริก นะครับมันก็จะมีตั้งแต่อันนี้เลย10มิลลิเมตรเท่ากับเท่าไหร่ครับ
1 เซนติเมตร
1เซนติเมตร100เซนติเมตรเท่ากับ
1 เมตร
1เมตร 1,000 เมตร
เท่ากับ
เท่ากับ 1 กิโลเมตรมันกลับกันได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะครับ1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรก็ได้1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรก็ได้1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่งความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวของไทยก็คือวากับเมตร1วาเท่ากับกี่เมตรครับ
2 เมตร
2 เมตรกลับกันได้ไหม2 เมตรเท่ากับ1วาได้ไหม ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เรากลับได้ซ้ายกับขวานะครับหน่วยใหญ่กับหน่วยย่อยนั่นเอง สนุกไหมครับ
สนุก
เอาละครับ แล้วพบกันครั้งต่อไปวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู